สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาพบกับกิฟนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูในหัวข้อที่ว่า เราสำคัญกับเขาไหมนะคะ มาดูกันในหัวข้อนี้เนาะ ใครที่สนใจคิวดูดวงนะคะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูความรู้สึกพลังงานของคุณกันนะคะว่า จะเกิดขึ้นอย่างไร แล้วเขา เราสำคัญกับเขาไหม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ มาค่ะ Six of Wands นะคะ Nine of Pentacles The Lover ว้าว นะคะ เราต่างคนต่างมีเรื่อง <laughs> หยุมหยิม มีเรื่องงี่เง่าด้วยกันทุกคนนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีเรื่องที่แบบว่า มีมุมของตัวเองนะคะ คิดมาก คิดลึก คิดเยอะ ระแวง หวาดระแวงนะคะ ด้วยกันทั้งสองฝ่าย เป็นทั้งสองฝ่ายนะคะ เป็นทั้งสองฝ่าย แต่จริงๆแล้วอะในใจลึกๆของคุณทั้งสองคนน่ะ ยังรักกันดี ยังโอเคเลยแหละ ยังแบบห่วงหาอาทร ยังมีคุณคนเดียวในจิตใจเลยนะคะ ถึงแม้ว่า บางครั้งบางคราวปัญหาต่างๆของแต่ละฝ่ายอาจจะทำให้มองดูว่าเหินห่าง ห่างเหินไป อาจจะมองดูว่าฉันไม่สำคัญอะไรกับเธอเลยใช่ไหมนะ ไม่เลยค่ะ ไม่เลยนะคะ จริงๆแล้วคุณสำคัญกับเขานะ เขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเพื่อคุณนะ พยายามที่จะแบบ พยายามทำให้มันดีขึ้น แต่อาจการกระทำของเขามันอาจจะไม่เข้าตาของคุณเท่านั้นเอง ไม่ถูกใจของคุณเท่านั้นเอง ทุกคนมีวิธีการกระทำต่างๆออกไป ซึ่งมันอาจไม่ถูกใจในตัวคุณ หรือคุณมองแล้วดูมันไม่โอเค จริงๆแล้วคุณทั้งสองคนรักกันมากนะคะ คือแบบมีใจให้กันรู้สึกดีเลยแหละ ถามว่าสำคัญไหมสำคัญเลยล่ะค่ะ มองไปถึงวันข้างหน้า มองไปถึงวันที่แบบว่า อยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หรือเป็นชีวิตคู่ร่วมกันอยู่แล้ว ก็อยากที่จะเป็นแบบนี้ไปนานๆนะคะ คุณสำคัญกับเขานะคะ ในคลิปนี้ดีมากๆเลยอะนะ เพราะน้อยครั้งมากเลยนะที่จะเปิดออกมาจะเจอแบบว่า เอ้ย สมหวังตรงใจนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ กำลังถามหาคำตอบอยู่นะคะ นี่คือคำตอบของคุณแน่นอน มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยที่เราได้รับคำตอบดีๆ ความรู้สึกดีๆ พลังงานดีๆ เวลาเราเจออะไรที่ดีๆนะคะ ให้เราน้อมรับไว้ก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าในใจเราลึกๆเฮ้ยมันใช่เหรอ มันดีเหรอ ในเมื่อเรามีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่เราเจอว่า เฮ้ย มันดีนะ อย่างแรกที่รู้สึกดีคือใจของคุณ ใจของคุณมันดีแน่นอนนะคะ อย่างอื่นค่อยว่ากันนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลย ขอให้สุขสมหวังทุกเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ